มาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายังดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายังดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์คงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
สมมุติว่าถ้าเขาเลิกกับแฟนแล้วเนี่ยหนูจะ เขาเป็นหนุ่มรักชาติมากไงหล่อด้วยรักชาติด้วย ต่อด้วยเพลงนี้เลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาฟังกัน
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรัก ฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำมีฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทั้งตีลูกเสือเสมอยังเคยที่เธอเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานฉันลั่นบ้านอย่าแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วก็ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือเสมอยังเคยที่เธอเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานฉันลั่นบ้านอย่าแต่งงานกับเธอ อย่าแต่งงานกับเธอ อย่ แต่งงานกับเธอ
โอ้ ขอเสียงนกหวีดดังๆให้กับน้องชาดา เป็นจังไดพี่น้องครับอ่าน้องชาดาจากนครราชสีมานะครับพี่น้องนักสู้จากลาบสูงจากเมืองโคราชเมืองย่าโมนะครับ อ้าวหลังจากพวกเราปฏิรูปสำเร็จแล้วหวังว่าผู้ใหญ่ของพวกเรานะครับท่านชอบนักร้องลูกทุ่งทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงกำนันสุเทพพี่ผู้ใหญ่บ้านสาธิตนะครับพี่น้องคิดว่าวงลูกทุ่งไทยหัวใจกกปสของพวกเราเกิดขึ้นได้แน่นอนใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่ <laughs> ชอบใจชอบใจอ้าวประกาศนิดนึงนะครับก่อนจะพบกับนักร้องท่านสุดท้ายนะครับวันนี้ เออหมดแล้วซะแล้วกุญแจนะครับกุญแจรถของท่านอยู่กับผมนะครับฮอนด้านะฮะฮอนด้าท่านกลับบ้านไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดว่าท่านไม่มารับกุญแจจากผมนะครับสำรวจดูข้างๆนะครับฮอนด้านะครับ กุญแจรถของท่านอยู่กับผมพี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่าผมมีรถตัวเองนะครับที่เหน็บอยู่เอวนี่ไม่ใช่กุญแจรถผม ผมเก็บได้เอง <laughs> นักร้องท่านนี้ครับท่านสุดท้ายนี้นะครับพี่น้องเคยชนะในการประกวดมาแล้วนะครับเพราะว่าเราผ่านการประกวดแล้วหนึ่ง สอง สาม สามสัปดาห์แต่นักร้องที่ชนะสองท่านนะครับสองอาทิตย์กลับบ้านไปทำภารกิจเดี๋ยวจะกลับมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสงกรานต์พวกเรา เรียนเชิญนะครับนักร้องที่ได้อันดับสองนะครับที่เข้าประกวดสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับมาติดต่อที่กองอำนวยการของพวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราจะจัดประกวดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตัดสินวันอาทิตย์อาทิตย์ที่สิบสามพี่น้องครับกลางคืนทั้งวันทั้งคืนเลยครับสิบสามเมษายนสงกรานต์บ้านลุมพินีของพวกเราแน่นอนครับพี่น้องครับ มาถึงนักต่อสู้นักร้องหนุ่มน้องบอยจตุรงค์วิรุณกรานนะครับจากนครศรีธรรมราช
สวัสดีครับ หลับกันหรือยัง อ่าด้านหลังยังไม่หลับกันทีด้านหน้าก็สนุกกันเต็มที่อ่านะครับอย่าเพิ่งหลับนะครับ คืนนี้ก็มีศิลปินมากมายมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ ไหนดูหน้าดูตากันก่อนคุ้นเคยกันบ้างไหมโอ้นะครับหน้าตาขาประจำทั้งนั้นเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่อยู่หน้าที่หน้าเวทีและทางบ้านนะครับอ่ะมาร่วมสนุกกันดีกว่านะครับ อ่ะเจริญเจริญนะครับขอทุกท่านมีความสุขกับพวกเราทีมงานกกปสนะครับ อ่ะขอมีความสุขทุกท่านนะครับเจริญกันทั่วหน้า กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขาเรื่องรังรัง เพลิดเพลินดาวใจไม่เคยนาเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านได้เลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุกไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญเอากินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไรทุกข์ไรโศกไรโรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งนับแต่เงินแท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินฟรีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรีทำดีขอให้ได้ดี ให้โชคดีโชคดีแล้วเจริญเจริญเอากินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงไข่ให้หมอรวยไวๆใครๆก็สรรเสริญคุณจ่าที่ไม่รับสวยเกินก็ให้บังเอิญได้ถูกรถเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปีคนไหนที่ไม่ซื้อเทปผี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญเออกินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ อ้าวเจริญเจริญทุกท่านนะครับอ้าวขอเสียงดังๆหน่อย สรุปแล้วขอให้ทุกทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลินขอให้ท่าน happy มีเงินคนที่ยังเดินขอให้มีเก๋งขี่หากใครยังไร้คู่ติดขัดขอให้พิมพ์บัตรและแจกการ์ดปีนี้ยิ่งคนไหนที่ไม่ซื้อเทปผี ให้โชคดีโชคดีแล้วเจริญเจริญ เอากินดีอยู่ดีขอให้มีโชคอะไรทุกไรโศกไรโรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญอยู่ดีขอให้มีโชคไรทุกไรโศกไรโรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ก็ให้เจริญเจริญ อ้าวเจริญครับเจริญทุกๆคนนะครับ อ่ะมาฟังกันต่อนะครับเชิญตามสบายกันเลยทุกท่าน อ้าว ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเองจะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรงคิดว่ากันเองเชิญตามสบาย อยากกอดกับพี่ก็ได้ เต็มใจให้กอดเสมอ อยากเจอก็ให้รีบมาเจอแล้วแต่เธอได้ทุกเวลา ตีสองตีสามตีสี่จะมาหาพี่แล้วพี่ไม่มีปัญหาค้างที่นี่พี่ก็ไม่ว่าจะค้างที่นี่พี่ก็ไม่ว่าจะใช้พี่สักผ้าแล้วพี่ก็เต็มใจ ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเองจะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรงคิดว่ากันเองเชิญตามสบาย อยากอยู่กับพี่ก็ได้ ตามใจเมื่อไรก็พร้อม อยากแต่งก็ไม่ต้องวางฟอร์มแค่พูดด้วยยอมแค่นั้นก็พอ กลับบ้านไปนั่งรอพี่ไม่เกินเดือนสี่และพี่จะไปขอรักกันจริงไม่ต้องรีรอถ้ารักกันจริงไม่ต้องรีรอไปบอกแม่ก็พอว่าลูกเคยจะไป อ้าวเดือนสี่เดือนห้าจะถึงแล้วนะครับ ใครมีแฟนก็รีบ ให้พ่อแม่ไปขอเสีย เดี๋ยวชนะแล้วอยากอยู่กับพี่ก็ได้ ตามใจเมื่อไรก็พร้อม อยากแต่งก็ไม่ต้องวางฟอร์มแค่พูดไว้ยอมแค่นั้นก็พอ กลับบ้านไปนั่งรอพี่ไม่เกินเดือนสี่แล้วพี่จะมาขอรักกันจริงไม่ต้องรีรอถ้ารักกันจริงไม่ต้องรีรอไปบอกแม่ก็พอว่าลูกเคยจะไป รักกันจริงไม่ต้องเกรงใจไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเองจะทำอะไรก็ไม่ต้องเกรงคิดว่ากันเองเชิญตามสบายเอาเชิญตามสบายเอาเชิญตามสบาย เออสุดยอดครับสุดยอด
โอ
อ้าวปรบ้มือกับตัวเองหน่อยนะครับ
ครับ
ขอมีความสุขกันมากนะครับ
ไม่ลอยพี่น้องลอยไม่ลอย เอาอีกไหม